สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูปูนะคะ วันนี้ครูปูได้ร่างภาพนะคะ เจนนิเฟอร์ โลเปซรู้จักกันหรือเปล่า วันนี้ครูจะมาระบายสีน้ำให้ชมกันนะคะ ก่อนอื่นก็จะ ใช้ยางลบนะคะ ดินน้ำมันนะคะ ซับ รอยดินสอให้จางลงก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ระบายสีน้ำกันนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาเริ่มระบายสีน้ำกันนะคะ วันนี้ครูก็จะ ระบายสี เนื้อลง ไปก่อนนะคะ แล้วก็ซับ ด้วยยางลบดินน้ำมัน ให้ จางลงนะคะ เราก็มาเริ่มโฟกัสกันที่ดวงตาก่อนเลย นะคะ ใช้สี น้ำตาลนะคะ ลงน้ำตาลแดง ใช้สีน้ำตาลแดงนะคะ ลงไป ลูกตาก่อนนะคะ ในลูกตานะคะ เราจะลงด้วยสีน้ำตาลแดงนะคะ ให้ทั่วเลยนะคะ ช่วงลูกตา เดี๋ยวจะ ซับช่วง ออกให้จางๆหน่อยนะคะ ครูก็จะลง สีน้ำตาล แดงนะคะ ลงไป ลงสีน้ำตาลแดงใน ลูกตานะคะ ลูกตาดำนะคะ ใช้สีน้ำตาล ลงไปให้ทั่วเลยนะคะ ใช้พู่กันปลายแหลม ลงให้ทั่ว ดวงตา ดำนะคะ เป็นสีน้ำตาล จากนั้นนะคะก็ ตัดขอบ ตัดขอบตานะคะ ด้วยสีดำ ตัดขอบตาด้วยสีดำ เน้นขอบตา ด้วยสีดำนะคะ เข้ม ขึ้นมาเลย ช่วงนี้เราก็ลบออกหน่อยนะคะ ช่วงเงา ครูก็จะระบาย สีเนื้อนะคะ สีเนื้อ ลงสีเนื้อรอบ ดวงตาก่อนนะคะ แล้วก็ ลงสีเนื้อให้ทั่วใบหน้า ลงทับคิ้วไปเลยนะคะ เพราะว่าคิ้วก็จะ ออกจางๆหน่อยนะคะ สีจางๆ เรามาระบายสี ใบหน้าที่ครูปูร่างภาพไว้นะคะ ก็คือเจนนิเฟอร์โลเปซนะคะ ก็ลาก ลง สี น้ำ สีเนื้อให้ทั่ว ใบหน้า และช่วงคอด้วยนะคะ อย่าลืมลงช่วงคอด้วย วันนี้เธอจะใส่เสื้อสี ลายเสือนะคะ แต่เป็นสีแดงและก็สีดำ นะคะ แดงกับดำก็ตัดกัน เป็นสีที่ ระบายให้ทั่ว ใบหน้าและลำคอนะคะ จากนั้นเราก็ค่อยมาลงสี น้ำตาล ช่วง ชั้นตานะคะ เงาของชั้นตา ใช้คัตเติ้ลบัด ซับออกนะคะ ในส่วนที่ ลงผสมน้ำเยอะเกินไป ใช้สีน้ำตาลแดงลงทับไปเลยนะคะ สร้างแสงเงาขึ้นมา ตรงนี้ก็ลงคิ้ว นี่นะคะ เราก็ใช้สีน้ำตาล ลงขอบตาล่าง เน้นช่วงจมูก เน้นช่วงกรามนะคะ ใต้คอขึ้นมา จากนั้นเดี๋ยวเรามาใส่สีดำนะคะ ตรงลูกตาให้เข้มขึ้น สีน้ำตาลแห้งแล้วนะคะ ตรงรอบนะคะ เราก็มาเน้นแววตานะคะ เน้นสีดำทั้งสองข้างนะคะ ช่วยผลักให้แววตาเด่นชัดขึ้น เราก็ใช้พู่กันเบอร์เล็กนี่แหละค่ะ เน้นขอบตาขึ้นมา แล้วก็เน้นลูกตาดำ รอบลูกตาดำขึ้นมานะคะ จากนั้นเราก็ใช้สีน้ำตาลเข้มลง ตรงนี้ก็ใช้พู่กันเบอร์เล็กนะคะ ตวัดขึ้นมา เป็นเส้นขนคิ้ว ลากเบาๆมือนะคะ เส้นจะได้ไม่หนักจนเกินไป ใช้สี น้ำตาลเข้มนะคะ ลงเป็นขนคิ้ว ช่วงหัวคิ้วนะคะ ก็ใส่ เส้น ตั้งขึ้นนะคะ ต่อไปเรามาระบาย ปาก กันนะคะ เดี๋ยวครูปูวาดตา ให้เสร็จก่อนนะคะ ต้องเน้นตาให้ชัดคมชัดเลย แล้วก็ใส่ขนตา ช่วงหางตานะคะ ก็ระบายเข้มไปเลย ตรงนี้ แล้วก็ใส่ขนตาขึ้นไปเลยนะคะ ลากเส้นขนตา ให้งอนแหลม เดี๋ยวนะคะ แล้วก็เน้นขนตานะคะ เส้นใหญ่ ต้องพยายามหา ช่วงมุมนะคะ ให้ออกมา รู้สึกจะเยิ้มไปนะคะ ใช้ คัตเติ้ลบัดซับนะคะ ซับออก ช่วงขนคิ้วนะคะ แล้วก็ เน้นขึ้นมา เน้นขนตาล่าง ก่อนจะเน้นขนตาล่างนะคะ เราก็ ใช้สีน้ำตาลจางๆนะคะ ลาก แสงเงา ขึ้นมาก่อน ต่อไปเราก็มาระบายปากกันนะคะ เราจะใช้สีแดง นะคะ มาระบายปากกัน สีแดง เข้มนะคะ ใช้สีแดงระบาย ปากกันนะคะ เน้นขึ้นมา ตัดเส้นขอบปากนะคะ ให้ ชัดเจนนะคะ แล้วก็ค่อยระบาย จะเป็นสีแดง สดเลยนะคะ สีแดงสด ผสมสีแดง เข้าไปอีกนิดนึงแดงส้มนะคะ จะได้ ปากที่ คมชัดขึ้นมา นี่นะคะ เราก็มาระบายสีใบหน้าของเจนนิเฟอร์โลเปซกันนะคะ ต่อไปครูปูจะมาวาดผมนะคะ ระบายสีผมกัน จุ่มออกหน่อย เราจะระบาย สีผมนะคะ สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลให้ทั่ว ครูปูลืมระบาย <laughs> หู นะคะ สีเนื้อ เดี๋ยวเราระบาย ผมก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ระบาย ช่วงหูเพิ่ม ใช้สีน้ำตาลนะคะ ผสมน้ำ ตรงนี้ก็ใช้สีน้ำตาล ลากทับอีกทีหนึ่งนะคะ เน้นแสงเงา ขึ้นมา